สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำเมจิกาชาแนลค่ะ วันนี้นะคะยามีบอนสหัสเดชะนะคะมาแนะนำเป็นบอนไทยที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็มียาอยู่ในหนึ่งในนั้นนะคะที่เริ่มสะสมนะคะยาสะสมเขาตั้งแต่แบบขออนุญาตนะคะก็คือเล็กๆเท่านี้เลยนะคะยาก็ดูแลเขามาก็ประมาณ เดือนถึงสองเดือนนะคะเดือนถึงสองเดือนกว่าๆนะคะในการดูแลวันนี้ยาก็เลยให้มาดูค่ะแต่ว่ามันเป็นช่วงหนึ่งค่ะที่หยุดการเจริญเติบโตไปเพราะว่ายาไม่ได้มีเวลาในการดูแลอันนี้ยาขอบอกเลยนะคะว่ายาปลูกในกระถางและไม่ได้แช่น้ำไม่มีตู้อบใดๆทั้งสิ้นยาปลูกแบบวางกระถางไว้ทั่วๆไปเหมือนหน้าบ้านเราเนี่ยค่ะก็คือยาจะวางไว้แบบนี้ค่ะทุกคนก็จะได้แบบนี้นะคะประมาณสองเดือนกว่าๆยาก็ได้ใบที่สวยมากๆอ่ะทุกคน คือค่อนข้างจะสวยอันนี้ยาจะให้ดูแบบว่า อ่าในลักษณะไกลๆก่อนนะคะเขาจะเป็นใบแบบว่าเรียวแบบนี้นะคะเป็นหยักๆหยักๆนะคะเหมือนสหัสเดชะนะคะคือสหัสเดชะเป็นชื่อที่เขาตั้งมาเป็นชื่อบอนไทยเนี่ยค่ะเป็นน่าสะสมมากๆนะคะแต่มันไม่ใช่กวนอิมนะคะทุกคนจริงๆลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าลักษณะตัวเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะใบใหญ่กว่ามากๆยิ่งใครที่ดูแลดีนะคะและบำรุงดีๆนี่คือแบบใบใหญ่มากๆเลยนะทุกคนยิ่งใหญ่ยิ่งโตยิ่งแตกเลยนะคะแต่อันนี้ยาค่อนข้างไม่ค่อยได้ดูแลนะคะเพราะว่ายาก็ทำทำงานไปด้วยละยาก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะโตช้าแต่ว่าเทคนิคที่ยาทดลองมาดูแล้วแล้วก็ให้เขามีอายุที่ยืนยาวนะคะแล้วก็ปลูกคือยังไงบอนก็ชอบนะคะดินทรายมูลไส้เดือนมากๆเลยนะคะแล้วก็ผสมกับใบก้ามปูเป็นอะไรที่เขาชอบมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็การใส่ปุ๋ยออสโมโคสลงไปนะคะแล้วก็ผสมด้วย มูลสัตว์นะคะทุกคนคือดีมากๆคือแบบว่ายอมรับว่าต้นบอนต่างๆที่ยาเลี้ยงเขาค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้เร็วดังนั้นเราต้องมีดินเป็นส่วนประกอบหลักนะคะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้ชื่นชมอันนี้คือแบบยาพึ่งยาปลูกไปได้ไม่นานนะคะอันนี้ยาปลูกผสมกับต้นอื่นๆนะพอดีว่ามันมีแบบยอดอื่นๆมาปนยาก็เสียบๆไว้ก่อนเดี๋ยวหากเขาเขาแบบว่าเจริญเติบโตได้ดีเดี๋ยวยาก็เขาออกนะทุกคนก็จะให้เหลือแต่ สหัสเดชะพันเดียวนี่นะคะโอ้โหแบบเมื่อวานเจอลมหนักมากๆค่ะทุกคนยาก็เลยต้องใช้มีไม้ค้ำนิดๆนะคะเพราะว่าแต่ว่าจริงๆอ่ะก้านใบเขาแข็งแรงนะคะแต่ว่ายาก็จะช่วยระดับหนึ่งเพราะว่า ในบ้านยานะคะช่วงนี้ค่อนข้างลมแรงจริงๆค่ะนี่แหละค่ะทุกคนก็เป็นบอนไทยที่ยาขอแนะนำให้ลองนำมาปลูกดูค่ะทุกคนอันนี้ยาเน้นในการปลูกกระถางแบบไม่ต้องแช่น้ำและ ไม่ต้องมีตู้อบค่ะ ทุกคนก็สวยได้ ดังนั้นเพื่อนๆอยากจะลองปลูกก็ลองซื้อสรรหามาปลูกดูค่ะทุกคน ทุกคนก็จะได้ต้นสวยๆแบบยานะคะ นี่นี่คือผ่านไปแค่สองเดือนเองนะคะทุกคน ทุกคนจะได้ต้นขนาดนี้และถ้าปล่อยหลายๆเดือนจะสวยขนาดไหน วันนี้ก็นี่นะคะ มาแอบมาโชว์ให้ทุกคนได้ดีใจเล่นๆกับยาค่ะ เพราะว่ายาก็แบบนานๆได้แบบแบบมาดูบอนสักทีนึง เพราะว่ายาไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการดูแลบอน แต่ว่ายาปลูกในลักษณะแบบว่าใส่กระถางเหมือนไม้มงคลทั่วๆไป ได้ขนาดนี้ยาก็ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน ยังไงยาก็ขอแนะขอแนะนำนะคะเพื่อนๆ สามารถที่จะนำบอนสหัสเดชะมาลองปลูกกันดูค่ะ เราก็จะได้ต้นสวยๆแบบนี้ค่ะทุกคน วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมไปลองปลูกกันดูนะคะ